เอฟ นนกุลหลุดปาก พูดถึงเรื่องแต่งงานไว้แบบนี้ เรียกเสียงเชียร์จากแฟน ๆ ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ที่ถูกจับตามองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานน สันตินธรกุล ล่าสุดทั้งคู่ควงกันไปเปิดใจในรายการแฉทางช่อง GMM25 พูดถึงสถานะความสัมพันธ์ในปัจจุบันพร้อมเปิดมุมมองต่ออนาคตอย่างตรงไปตรงมา นนกุลย้ำสิ่งที่เคยพูดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์ว่าทั้งสองให้เวลา 3 ปีในการเรียนรู้กัน และตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง 1 ปีเท่านั้น ถ้ายังไปกันต่อเรื่องแต่งงานก็จะเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ถ้าไม่ใช่ก็ยังเป็นพี่น้องกันได้ ด้านแอฟ ทักษอรก็เห็นด้วยพร้อมแชร์มุมมองจากประสบการณ์ชีวิตว่า งานแต่งงานมันก็มีความหมายในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการทำให้ชีวิตคู่ลงตัว การจะ commit กับใครสักคนต้องคิดให้มากและรอบด้าน เพราะมันไม่ใช่แค่วันหนึ่งวันเดียว แม้ทั้งสองจะยังไม่ให้คำตอบแน่ชัดเกี่ยวกับการแต่งงานแต่บรรยากาศการพูดคุยเต็มไปด้วยความเข้าใจและเคมีที่เข้ากันอย่างลงตัวเรียกได้ว่าแฟนๆฟินไม่หยุดและพร้อมนับถอยหลังลุ้นข่าวดีอีกครั้งในปีหน้า